ตัวจีดอกจีโอ้โตัวจอซือลอลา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 ทรายี่เพื่ลาคาจูตกปตาตาจ้ดูเลยปเขาปลาเด้อพี่น้องเด้อ ขป้ากินข้าป้า,า,า,าอันนี้ล่ลลปีงนก,กนกจิุนมมกนีอะลกปีงนกปินนกครับลิกกโดตนดุ่งโดามกระุดดหมอกระอดดต่อุงเงี้ย

ăn đây áo chi à hồ tôi giảm một đó Chắc cái Má... nè đậu chi cho bình luôn ออกี่ไงนาสาเกง่ายน่าลากงง่ายเรามาาเก่งง่ายคนเราทุกคนอันนี้มาเพชรไปจับเกลือเป็นลูกนไปยับ น bills, her, her you know> 네ี่เป uh> ็นหัวหัวนกนังยองนี่อะอ่นเ่อเตมหลายากโผล่าเลยได้เนาะนวยลาให้้วยนี่น่ะเขาเขาเจ้าอันนี้เนาเขาม่เขเจ้าเขาเจ้าเหมือนก้อนนี่กินเขาห อ,อยู่น้ำเงินเนอะอตวราเากินขา้าวปลา ซื้อต <c ười> ัวไก่น้อยมาปิ้งืัอนี้เราได้เขาหกสิบไปตัวนกจุลกสามสิบไปเห็นตัวหนึง่งเอามาตัวหนึงนน่งลงห้างกับสาห้าชงว่าประจนหนูอีกที่จะเล่นหนู่มยา อูกาจ่ายชุหน้ต่างลงแรมอันนีงอยากโ็เอาดมเอาเท่านั้นพอแล้วก็อินนึ่ง

ปีนึ่งมีเท่านึงมีนึ้งมีหลายเทื่ออยู่การลุนลุนไทยมาเป็นมันนึงมาหนึงลุกไป tao tao mà nhưng cho tao lên của ta nó nó chạy lên nè nó nè hỏi ta à, xếp đi đi nó nghe đại thằng dư